สวัสดีครับวันนี้แวะมาหนองมนยังไม่หนูตรงนี้เรียกหนองมนนะ หนองมนนะครับ ต้องแวะรับทานนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยนะครับเจ้าเก่าประจำอืม น้ำซุป มาถึงช่วงสิบโมงนะฮะ นี่ครับที่เขาทานกันคือส่วนนี้ นี่เขาเรียกว่าเนื้อสามชั้น อ่าเนี่ยเนื้อสามชั้นนะครับ นะฮะกับเพาะนะครับกับเพาะนี้นะฮะ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วแล้วพี่หนูให้ลิ้นมานะครับลิ้นลิ้นนี่ นี่ครับผสมมาแล้วนะครับเป็นอย่างนี้ นะครับตอนนี้ก็ถึงนี่ครับทีเด็ดเนื้อสามชั้นนะฮะ นี่ เต็มเลยฮะเต็มเลย นี่นะครับ อือหือ ก็ได้เปื่อยละเปื่อยละ ครับยังอยู่ที่ร้าน โตเกาเหลานะครับผมสั่งจานที่สองแล้วนะครับ นี่สั่ง จานนี้นี่เนื้อสามชั้นอย่างเดียวฮะโอ้โหนี่ชมกันชัดๆอืม นะฮะทานเกาเหลาต้องทานส่วนนี้แหละครับ
แล้วกล้องอะไร
เนื้อสามชั้นนี่โนเกียครับให้โนเกียลูเมียหนึ่งศูนย์สองศูนย์
ทำไมมันนูนๆเงี้ย
อันนี้ห้าสิบล้านเมกะพิกเซลนะพี่ อืม จานนี้ สุดยอด เปื่อยแล้วครับเปื่อยแล้วอร่อยมากอือหือ ควันขึ้นเลยนะครับอือหือเป็นจอยมาก
นี่ไหนมันเราไม่เห็นมีอย่างนี้วะ
อันนี้เป็นแบตเตอรี่เสริมพี่
ขอจิ้มจิ้มไม่ไม่ไม่เห็นมีไอ้ไอ้ไอ้มันมันอย่างนี้เลย
เอาเลยครับเชิญครับเชิญครับ อ๋อต้องสั่งครับพี่ เนื้อสามชั้นนะเนื้อสามชั้น อือหืออร่อยมาก อร่อยครับยังอร่อยเหมือนเดิม
แล้วพี่ออฟกี่โมงนะ
นี่ครับบรรยากาศ ร้านโตนะฮะ มาจากหนองมนเนี่ยตลาดหนองมนอยู่นี่นะฮะมาหนองมนก็จะออกเมือง นะครับ นะฮะ คือร้านนะครับ โต เดินนี้เห็นกว่า นะฮะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะแต่เขาดังเนื้อ ป้ายชื่อนะโตนะโตเกาเหลา วัดเป็นไงร้านนี้ ผ่านไหม
ผ่านไหมสิวัต
ผ่าน ผ่านนะครับอ๋อเซียนเนื้อบอกผ่าน เดี๋ยวป้าเป็ดต่อครับ